สวัสดีครับ ผมจ่าสิบเอกประสงค์คุ้มศักดิ์ หัวหน้าซับเอ่อหัวหน้าผู้สอนทีมฟุตบอล ปราจีนบุรียูไนเต็ดนะครับ พูดถึงความพร้อมความพร้อมของทีม ในปีนี้นะครับ ปีนี้ก็ถ้าพูดถึงตัวผู้เล่นแล้ว ถ้านับณปัจจุบันก็คือมีทั้งหมด สามสิบ คน แต่ละตำแหน่ง ก็อยู่ในหน้าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจในส่วนที่ว่าแต่ละตำแหน่งสามารถเล่นทดแทนกันได้ทุกตำแหน่ง แล้วแต่โอกาสแล้วแต่เกมที่จะเจอ ใครแต่ละครั้งในปีนี้นะครับในความพร้อมก็คือเริ่มต้นอาจจะมีติดขัด เล็กๆน้อยในส่วนที่ว่าอาจจะ รอในเรื่องตัวใหม่ที่เข้ามาเสริมทีมเพราะว่าก่อนหน้านั้นได้ได้แจ้งทางมวลชนไปว่าสื่อไปว่ามีผู้เล่นเก่าเหลือแค่ แปดเก้า คนแต่ในขณะเดียวกันมีนักเตะผู้เล่นใหม่ที่ก็เข้ามาคัดด้วยแล้วก็มี คนมีผู้หลักผู้ใหญ่นำเสนอเข้ามาด้วย ก็สุดท้ายแล้วก็มีทั้งหมด สามสิบ คน รวมทั้งมีเด็กเยาวชนระดับโค้กครับอยู่ในทีมด้วยแล้ว น่าพึงพอใจในส่วนของความพร้อมของการเตรียมทีมของแต่ละคนถ้าประเมินแล้ว ในณณปีนี้นะครับก็มีความตั้งใจมากขึ้นสำหรับนักเตะแต่ละคนที่มาเข้ามาอยู่ในทีมในปีนี้มีทั้ง มาหลากหลายในในทีมต่างๆก็เดี๋ยวจะมีการแนะนำในภายหลังนะครับในส่วนของปีนี้ ความพร้อมจริงๆแล้วเนี่ย ก็ถ้าถ้าให้ประเมินผมก็ยังขอบอกว่า แค่กลางตารางก่อนแล้วกันนะครับแค่กลางตารางก่อนในส่วนที่ จะประเมินชัดเจนจะจบแล้วน่าจะเลขแรกจะดูแล้วว่า จะอยู่ได้กลางตารางหรือจะไปจะอยู่ข้างบนหรือจะอยู่ข้างล่างก็ก็ต้องประเมินในในส่วนของเลขแรกนะครับ ก็ในส่วนของ ที่จะเจอในแมตช์ของ จะไปเยือนทีมระยอง เอฟ ซี ก็ถ้าพูดถึงกดดันไหม ทีมปราจีนบุรีใน ในทีมทีมปราจีนบุรีก็ พูดถึงในวันนี้แล้วก็อาทิตย์นี้ก็มีการเตรียมพร้อมได้ค่อนข้างมากพอสมควรแล้วก็อาจจะทำการบ้านมากนิดนึงเพราะเจอระดับทีมระยอง ทีมที่ค่อนข้างใหญ่ที่ว่า ตกมาจากดิวิชั่นหนึ่งแล้วก็มาอยู่ลีกสองด้วยกันแต่ในขณะเดียวกัน ก็ก็เล่นถ้าไปเยือนแล้วก็คงจะไม่ประมาทในส่วนที่จะไปพบกับระยอง เอฟ ซี ในในเสาร์นี้ที่ไปเยือนระยอง เอฟ ซี แล้วถ้ามีแต้มกลับบ้านได้ ไม่หนึ่งแต้มหรือสามแต้มก็ถือว่าพอใจนะครับแต่แต่ให้แน่ๆก็คือไปเยือนเขาก็ขอแต้มเดียวไว้ก่อนนะครับก็น่าจะพอใจในส่วนที่ เตรียมทีมสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ ฝากแฟนคลับ นะครับสำหรับแฟนคลับ ขอให้ไปดูกันเยอะนะครับ ก็ผลงานสองแมตช์นอกรายการนอกลีกก็น่าจะกระตุ้นต่อมในส่วนที่แรงใจแรงเชียร์น่าจะดีขึ้นมากขึ้นขอให้ไปดูกันเยอะนะครับแล้วก็ในส่วนของปีนี้ ค่อนข้างจะดีในในส่วนของการตลาดนะครับจะมีคนที่เขามาดูแลเรื่องเสื้อผ้าเรื่องของที่ระลึกเรื่องรายการรายการเล่นๆต่างๆก่อนของก่อนแข่งขันก่อนเข้าสนามแล้วก็ช่วงระหว่างพักครึ่ง ก็จะดีในปีนี้นะครับแล้วก็ขอฝากแฟนคลับทุกๆคนที่อาจจะไปด้วยใจ เสียค่ารถเองบ้างแล้วก็อาจจะไปทีมงานบ้างก็ขอให้ไป หลายๆสนามนะครับทั้งเหย้าและเยือนแล้วกันนะครับแล้วก็ปีนี้ อยากจะทำทีมให้ดีที่สุดให้มาสนุกที่สุดโดยเฉพาะแมตช์ในบ้านนะครับแมตช์ในบ้านและแมตช์นอกบ้านก็จะให้สนุกที่สุดในส่วนที่ว่าสนุกที่สุดก็คือจะจบมาแค่ไหนก็ ก็ต้องตามดูกันนิดนะครับสำหรับแฟนคลับก็คงจะขอ ให้ข้อมูลสำหรับทีมปราจีนบุรีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับในครั้งต่อไปถ้ามีโอกาสจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ